สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าวันหยุดเราทำอะไรก็ได้ตามใจของเรานะครับจริงอยู่ครับเราสามารถทำได้แต่ถ้าเรามีเส้นตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าวันหยุดเนี่ยเราควรจะทำอะไร นะครับ ประการที่สามนะครับก็คือการสื่อสารครับ การมอบหมายงานเนี่ยนะครับจะมีประสิทธิภาพได้และการขอความช่วยเหลือยามจำเป็นนะครับต้องการการสื่อสารที่ดีครับ นะเราต้องจัดอบรมเรื่องของการสื่อสารมากๆนะครับในองค์กรในในคริสตจักรในในครอบครัวของเราด้วยนะครับมีข้อมีวิชาหนึ่งครับเรียกวิชา parenting นะครับแล้วก็วิชา marriage นั่นคือการให้สามีภรรยาเนี่ยสามารถสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็รู้จักใช้คำว่าขอโทษรู้จักใช้คำว่าขอบคุณรู้จักใช้ I message ก็คือว่าฉันรู้สึกยังไงเมื่อคุณทำอย่างนี้นะครับการสื่อสารแบบเนี้ยนะครับเมื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจว่าเรื่องนี้เราต้องมองข้ามไปนะครับนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับภรรยาหรือคู่สมรสของเราอีกเรื่องนึงนะครับเราก็จะสามารถบอกว่าเออ ท่านผู้นี้หรือเอ่อผู้ร่วมงานของเราคนนี้นะครับเขามีความจำกัดอะไรบ้างในการมอบหมายงานและการสื่อสารตัวนี้จะสร้างความเข้าใจที่ดีครับให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของเราการสื่อสารนี่สำคัญ นะครับเราจะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่า จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าหลายครั้งทีเดียวเนี่ยเวลาที่มีปัญหาความขัดแย้งนะครับจริงๆแล้วไม่ไม่เกิดจากคู่คู่ขัดแย้งหรอกครับมันเกิดจากการสื่อสาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็หนุนใจบอกว่าเวลามีอะไรนะให้โทษการสื่อสาร ให้โทษการสื่อสารวงเล็บแห่งประเทศไทยเพราะว่าเราสื่อสารภาษาไทยนะครับนะบางทีเนี่ยวิธีการแบบคนไทยวิธีการสื่อสารแบบคนไทยคิดว่าพูดแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว นะครับแต่ว่าไม่ชัดครับไม่ชัดมันคนที่รับสารเนี่ยเขาก็จะฟังไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาการสื่อสารให้ดีครับ การที่เรามีเส้นนะครับมันก็จะเกิดการดูแลตัวเองได้อันนี้คือ หลักปฏิบัติที่ดีต่อสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรานะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการเข้ามานะครับ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้านะครับณสถานที่แห่งนี้ก็เป็นการที่เราดูแลตัวเองดูแลใจของเราเองนะครับการกิจกรรมทางจิตวิญญาณนะครับเราต้องมีเวลาที่จะ ฝึกการหายใจนะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่ความดันสูงใช่ไหมครับนะความดันสูงเนี่ยผมก็จะ ใช้คำว่าไงนะครับอยากจะบอกคุณหมอว่าจริงๆแล้วความดันผมไม่สูงหรอก <laughs> นะครับนะด้วยการหายใจเข้าหายใจออกช้าๆแล้วมันก็จะลดความดันมาได้ประมาณสิบ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้เมื่อเราดูแลตัวเองเมื่อเรานอนหลับเพียงพอนะครับ ส่งเสริมให้มีโปรแกรมสุขภาพและก็ใช้ทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการดูแลตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งทีเดียวเนี่ยบางบางท่านบางคนเนี่ยใช้เงินใช้ทรัพยากรของเราเนี่ยไปซื้อบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คุ้มค่า นะครับ และไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ได้ใช้ทรัพยากรตรงนั้นหรือใช้เงินตรงนั้นเนี่ยนะครับมาซื้อของที่ดีๆทานใช่ไหมครับแต่ว่ามีเงินไปซื้ออย่างอื่นที่มันไม่เหมาะสมฉะนั้นนั่นคือการดูแลตัวเองอย่างอย่างไร้ประสิทธิภาพนะครับ การปฏิเสธครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับไว้มีโอกาสผมจะได้มีโอกาสเอ่อเรียกว่า ปฏิเสธวิทยาคือวิทยาการหรือวิธีการปฏิเสธที่จะไม่ให้เสียความสัมพันธ์ ให้เกิดความนุ่มนวลส่งเสริมให้มีการปฏิเสธงานหรือคอมมิตบางสิ่งบางอย่างที่เกินความสามารถของเราเราต้องรู้นะครับว่าเวลาที่เราขีดเส้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเรากำลังบอกว่าเรามีความสามารถเท่านี้เรามีเวลาเท่านี้นะครับเราสามารถที่จะช่วยได้เท่านี้ และตรงนี้เองเนี่ยทำให้เราสามารถที่บอกว่าหลังจากนี้หรือหรือหรือมากกว่านี้ผมไม่ได้แล้วนะ นะครับบอกไปก่อนเลยนั่นคือการขีดเส้นนะครับ ความชัดเจนในบทบาทนะครับความชัดเจนในบทบาทหมายความว่าครับความชัดเจนในบทบาทเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเรารับหน้าที่นะครับเราจะต้องมี job description หรือเราต้องมีรายละเอียดเนี่ยที่ชัดเจนว่าเราจะทำยังไง process มันเป็นยังไงนะครับความชัดเจนในบทบาทตรงนี้ เราต้องเข้าใจชัดเจนกับบทบาทและความรับผิดชอบของเราเพื่อหลีกเลี่ยงการก้าวก่ายครับการก้าวก่ายขอบเขตและการรับภาระมากจนเกินไปนะครับต้องมีการทบทวนอยู่เสมอ ต่อไปนะครับอันที่เจ็ดนะครับมีระบบสนับสนุนขั้นตอนการปฏิบัติงาน ตรงนี้ ทำให้ผมคิดถึงว่าเวลาที่เรามาถึงจุดประเด็นที่สำคัญตรงนี้ครับ ทำให้ผมคิดถึงเวลาที่เราเทรนหรือว่าเรารับรับการฝึกฝนอยู่ในโรงเรียนที่ฝึกวิชาชีพของเราเช่นไม่ว่าจะเป็น คุณหมอคุณพยาบาลนะครับมันก็มีโรงเรียนเทรนนิ่งนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าขั้นตอนการปฏิบัติงานนี่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งในวิชาชีพของเราเนี่ยขั้นตอนการปฏิบัตินี่สำคัญมากและมีระบบสนับสนุนนะครับก็จะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถเท่านี้เราทำได้เท่านี้นะครับเราทำตามขั้นตอนแบบนี้ใช่หรือไม่ เมื่อเราทำตามขั้นตอนแบบนี้ใช่ปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจและมีความมั่นคงในในเรียกว่า security นะครับในการทำงานของเรานะครับว่าทุกคนก็ปฏิบัติตามระเบียบและขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับอย่างเรียกว่าครบถ้วนนะตรงนี้เองทำให้เราเห็นนะครับว่า เพื่อที่จะช่วยจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นรักษาขอบเขตที่ดีนะครับรักษาขอบเขตที่ดีที่ตรงนี้จะส่งเสริมทำให้เราไม่เครียดจนเกินไปไม่กังวลนะครับไม่เป็นห่วงจนเกินไปเพราะอะไรครับเพราะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอยู่แล้วขั้นตอนที่ชัดเจนด้วยฉะนั้นตรงนี้เองนะครับผมอยากจะหนุนใจนะครับในบทบาทนี้ ในพระธรรมอพยพบทที่สิบแปดข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบสามเนี่ยพูดถึงเรื่องของชีวิตโมเสสนะครับ ชีวิตโมเสสเนี่ยก็คือเป็นเขาก็รับใช้พระเจ้าในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีเนี่ยปรากฏว่าเขารับงานมากจนเกินไป เพราะว่าเขาไม่ยอมขีดเส้น นะครับไม่ยอมขีดเส้นนี่เป็นตัวอย่างที่ผิดพลาดนะครับ และปรากฏว่าพระเจ้าก็ช่วยเขานะครับพระเจ้าให้เขาเนี่ย นะครับขีดเส้นว่าฉันได้แค่นี้แหละ นะครับก็คือมี job description นะในงานของเขาชัดเจนมากขึ้นเดิมทีเนี่ยเขาต้องรับเป็นที่ปรึกษารับเป็นผู้พิพากษารับไกล่เกลี่ยทุกอย่างนะครับนะในชนชาติอิสราเอลที่มีคนเป็นล้านๆนะสองล้านคนครับ ทีนี้วิธีการก็คือว่าเขาได้ตั้งคนเจ็ดสิบคนขึ้นมานะครับเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่เจ็ดสิบคนเพื่อที่จะแบ่งเบาภารกิจ ถ้าท่านมีความ อยากจะรู้นะครับว่าทำยังไงนะครับท่านจดไว้นะครับอพยพบทที่สิบแปดจำง่ายๆบทที่สิบแปดอ่านทั้งบทก็ได้เราจะเห็นว่าวิธีการจัดการวิธีการที่จะขีดเส้นตรงนี้ทำยังไง สุดท้ายนะครับผมอยากจะ ใช้โอลิมปิกเนี่ยนะมาให้เราเป็นตัวอย่างสุดท้ายก็คือว่า ท่าน ท่านรู้ไหมครับว่า มนุษย์เนี่ยเป็นเป็น สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างประเภทเดียวนะ ที่มีการแข่งขัน <laughs> ที่มีการแข่งขันนะครับที่แบบเป็นลักษณะแบบนี้ เอาชนะมีที่หนึ่งที่สองที่สาม นะครับแต่ในสัตว์ประเภทอื่นๆนะสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าสร้างเนี่ย เขาจะแข่งกัน ตอน อะไรนะ เวลาเดียวเท่านั้นคือการแย่งตัวเมียกัน นะครับนะนะตัวเมียก็แข่งขันกับตัวเมียต้องทำตัวเองให้สวยที่สุดนะครับถ้าเป็นปลาเนี่ยต้องมีสีสันที่สวยงามถ้าเป็นแมลงหรือเป็นนกเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีเขาได้เพื่อที่จะดึงดูดตัวผู้แต่ตัวผู้เนี่ยเวลาที่จะมาอยู่กับตัวเมียเนี่ยเขาก็ต้อง ชิงต้องแข่งขันกันมีมีวาระนี้วาระเดียวครับ แต่ว่ามีเพียงมนุษย์เท่านั้นเนี่ยที่มีการแข่งขันกัน นะครับแบบโอลิมปิก ผมก็มานั่งคิดดูว่า เอ่อ กีฬาประเภทไหนครับที่เราชอบดูกันมากที่สุดก็คือฟุตบอลใช่ไหมครับฟุตบอลเนี่ยมีเส้นเยอะมากเลยนะครับมีกติกาก็เยอะมากเลยนะครับแต่ฟุตบอลเนี่ยเมื่อเราเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่เราทำ โดยไม่ล้ำเส้นนะครับก็คืออยู่ในกติกาเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการรุกการรับตลอดเวลาและการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยครับเวลาที่เรา ที่เรา ที่เวลาที่เราเห็นเขาแข่งขันเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังมากเลยแต่เวลาแพ้ไปแล้วนะครับทุกคนก็หันมาจับมือกันแล้วก็กอดกันแล้วก็ร้องไห้ เพราะฉะนั้นแพ้ชนะเนี่ยมีความสำคัญตอนแข่งครับแต่หลังแข่งเนี่ยเป็นไงครับหลังแข่งเนี่ยก็ไม่มีความหมาย นะครับพอปีหน้าก็แข่งกันใหม่นะคุณก็จะมีแชมป์ใหม่ นะอีกสี่ปีแข่งกันใหม่ก็มีแชมป์ใหม่ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่า กีฬานะครับก็สามารถเปรียบเทียบกับชีวิตของเราได้เนื่องจากกีฬาเนี่ยเป็นเป็นเป็นกิจกรรมที่มีเส้นเยอะมากเลยใช่ไหมครับนะแต่กีฬาเนี่ยทำให้คนเนี่ยมีความสุข นะกีฬาเนี่ยสามารถส่งเสริมศักยภาพของคนได้กีฬาเนี่ยเวลาที่ผ่านไปแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเราจะปรับปรุงชีวิตของเราอย่างไง ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับก็กลับมาถึงเส้นตัวนี้เมื่อเราเนี่ยไม่คนล้ำเส้นเราก็อย่าไปล้ำเส้นคนอื่นในเดียวกันเนี่ยเราขีดเส้นของเราให้ชัดเจนนะครับเราก็จะรู้ว่าเรามีความมั่นใจที่จะดำเนินชีวิตแบบนี้ทำงานแบบนี้นะครับดำรงตนอยู่ในเส้นที่เราพึงพอใจและเส้นนั้นเนี่ยเรามอบให้กับพระเจ้า สิ่งสำคัญก็คือว่าทุกคนก็มีเส้นนะครับแล้วคราวหน้าผมจะบอกว่าเราจะขยายเส้นของเราได้ยังไงนะครับเหมือนกับที่คำอธิษฐานนะครับของยาเบสว่าขอพระเจ้านะครับที่ขยายขยายเขตแดนขยายเส้นชีวิตของเราและในคนคนคนที่อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยเขาขยายเส้นของเขายังไงนะครับก็พบกันคราวหน้าแต่วันนี้ผมอยากจะหนุนใจนะครับท่านขีดเส้นชีวิตของท่านชัดเจนและก็บอกกับบอกกับคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วหรือยังนะครับขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ตัวอย่างของโมเสสและพระเยซูซึ่งทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นว่าความจำเป็นที่ชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนจะมีเส้นจะมีขอบเขตของชีวิตเพื่อที่ทั้งหลายจะได้สิ่งดีจากการทำสิ่งนี้ขอบคุณพระพระเจ้าสำหรับการทรงนำของพระองค์ที่มีมาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนขอพระเจ้าได้ทรงอำนวยพระพรเสริมกำลังประทานสติปัญญาความรู้ความสามารถในการทำงานตามหน้าที่บทบาทของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วยจึงอธิษฐานกราบทูลมอบซึ่งกันและกันไว้ในการทรงนำความรักการอารักขาของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
อาจดูเหมือนต้องจมอยู่กับความเสียใจ ไร้กำลังและหมดความหวัง อาจดูเหมือนเลือนลางจะกลับไปเหมือนเดิม ไม่รู้จะเดินต่อไปทางไหน ทำได้แค่เพียงยอมรับและปรับใจ ทำได้แค่เพียงอธิษฐานและเชื่อวางใจ ในพระเจ้า ไม่รู้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือว่าได้ไป ต่อ ไม่ย่อท้อจะสู้จนลมสุดท้ายเพื่อไม่ให้เสียใจ จะอดทนไม่ว่าต้องเผชิญกับความทุกข์สักแค่ไหน มีพระองค์เคียงข้างไป พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นดังโลกำบังเข้มแข็งแค่เชื่อวางใจ โอ้ ทำได้แค่เพียงยอมรับและปรับใจ ทำได้แค่เพียงอธิษฐานและเชื่อวางใจ ในพระเจ้า ไม่รู้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือว่าได้ไปต่อ ไม่ย่อท้อจะสู้จนลมสุดท้ายเพื่อไม่ให้เสียใจ จะอดทนไม่ว่าต้องเผชิญกับความทุกข์สักแค่ไหน มี พระองค์เคียงข้างไป พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นดังโลกำบังเข้มแข็ง ข้าเชื่อวางใจ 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 เป็นดังโลกำบังเข้มแข็ง ข้าเชื่อวางใจ เป็นดังโลกำบังเข้มแข็ง ข้าเชื่อวางใจ